อยรอนานอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว คืนกันอย่าทิ้งนานใจจะผ่านยิ่งรอบน คืนวันฉันเหงาใจเมื่อไม่มีเธอชื่นชม
แม่เมื่อคืนสนุกไหมสนุกค่ะ
เฝ้าโทรหาอยากพูดจาให้เข้าใจ โปรดรับฟังเสียงของคน
ใครเออได้ได้ไหม
รักเธอจะ สุดที่รักัเธอโทรมาช่วยรับหน่อย
ที่ร กเธอโทรมา
อย่าปล่อยให้คอยน้ำตา
นั้นรอรออยู่ใจ
คอยด้วยใจ รอ
ใกล้แล้วลูกอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
ที่รัก โทรมา
ตั้งใจจะมางอ
อย่าปล่อยให้คอยรอนานๆอย่างนี้เล
Shining มากขอบคุณค่ะ Shining และกูสมเวอร์กูง่วงเวอร์
ย แล้ว
พัก Shining ค่ะความ Shining จะกลับมาพรุ่งนี้ค่ะ
อ้าวอันนี้ก็จอด
สุดที่รัก
ชิบหายฝ่าไฟแดง
ที่รัก
ไอ้นี่ก็ฝ่าตามกูเหี้ย
โทรมา ช่วยรับหน่อย
หรอ
แม่มันฝ่าตามหนู
เลิศ
ปล่อยให้คอยน้ำตา
อันตรายเวอร์
ปล่อยด้วยใจ
มองไม่ทันไงคิดว่ามันเป็นทางที่แบบ
สุดที่รัก
จะโทรมาตั้งใจจะมางอ
อย่าปล่อยให้คอยรอนานๆอย่างนี้เล
นานอย่างนี้เลย
ย สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย
มาด่าหนูปะเนี่ย
ใคร
อย่าปล่อยให้คอยน้ำตา
ยิ้มให้เขาแอบอัพ
ปล่อยด้วยใจรอ
แม่ปวดฉี่ไหม
ยิ้มให้นางแอบแอบไม่ปวดไปเลย
ที่รัก โทรมา
อ๋อเหรอ
ตั้งใจจะมางออย่าปล่อยให้คอยรอนานๆอย่างนี้เลย
อย่างนี้เล ย
อย่าปล่อยคนรักให้ทรมานอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว
สวัสดีท่านผู้หญิงสวัสดีค่ะ
สิ่งที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจรอ
TikTok เกลียดกูเวอร์ปิดกั้นกูทุกช่อง
ที่รัก โทรมาตั้งใจจะมางอ
TikTok เกลียดเพชรมากค่ะ
ให้โทร
กูเวอร์ปิดกั้นกูทุกช่อง
มาตั้งใจจะมางอ
TikTok เกลียดเพชรมากค่ะ
ให้โทร
เวอร์ปิดกั้นกูทุกช่องเพชรมากค่ะ
ให้โทร